นี่ ขาเลาะอยู่ห่างหนึ่งเมตร ซูมเข้าไปค่ะ ลายสวยๆ แลนตอนนี้ไม่อยากให้ถ่าย ไปละ ทุกคนค่ะเรามาตรงนี้ก็เจอบังค่ะ นี่ อยู่ใกล้ๆเอง ต้นไม้ข้างทางนะคะ นี่อยู่ข้างทางเอง ไม่รู้เลี้ยงลูกน้อยไหม เดี๋ยวดู เดี๋ยวดู นี่ ตอนนี้ไม่มีลูกค่ะ ตัวแรกที่เจอ ตอนนี้ไม่มีลูก เดี๋ยวเดินไปข้างหน้าดูจะมีอีกไหมนะคะ อยู่เตี้ยๆอยู่ประมาณสามเมตรห่างจากสาขาละสามเมตรเองนะคะเนี่ย ไปแล้วนะ จะบังไม่รบกวนแล้ว ข้างหน้ามีเจ้าโต้ง เดินมาตรงนี้เจอต้นไม้หักค่ะ นี่หักตรงข้างในนั่นโคน สงสัยลมเมื่อวานนะคะ เมื่อวานฝนตกหนัก เนี่ยค่ะ เราไม่เข้าป่าก็เพราะแบบนี้นะคะ นี่เขาหักนะคะ เนี่ยต้นนี้หัก ต้นนี้หัก ครั้งก่อนมาเจอแลนตรงนี้นะคะ แต่วันนี้ไม่เจอ เจอตัวน้อยตัวเดียว ตอนนี้ยามสายๆนะคะ ขาเลาะออกบ้านมาสาย แดดจ้าเลยค่ะวันนี้ ฟ้าโปร่งใส สวยๆ ฟ้าสีคราม ตรงนี้มีศาลาพักนะคะ ไม่เจอลิงค่ะ วันนี้ไม่เจอลิง มา มาสองครั้งก็ไม่เจอลิง เจอบังเจอนก วันนี้เจอนก เจอนกหลายอย่างเลย เสียดายที่กล้องถ่ายได้ไม่ ไม่ ไม่ดีนะคะ สายๆก็ยังมีคนเข้ามาอยู่นะ เจอจิ้งเหลน ค่อยๆเดินเข้าไป เดินไวเขาหนี จิ้งเหลนน้อย ไม่เข้าใกล้แล้วนะคะ ยังยังไม่โตตอนนี้ เข้าใกล้อีกนิดได้ไหม นี่อยู่ห่างครึ่งเมตรนะคะ ยังมีเสียงอยู่นะ ค่ะเล่าว่ายังมีอีกตัวหนึ่งนะเนี่ย ค่ะเล่าอยู่ห่างหนึ่งเมตร ซูมเข้าไปค่ะ ลายสวยๆ ซูมสุดแล้วค่ะ เข้าไปอีกนิดสิ เข้าไปอีกนิดเขาจะหนีไหมเนาะ สรุปเขาไม่หนี เอื้อมถึงนะคะ ตอนนี้เอื้อมถึง ไปแล้วไปแล้ว โอ้โห ไปแล้ว ไม่ร้อนนะ อยู่ข้างในนี้ มีต้นไม้ต้นสูงๆ บังแดด จะมีร้อนนิดๆ วันนี้ดีอะ เข้ามาเจอนก นกหลายอย่างเลย สายๆก็ยังมีคนมาวิ่ง ขี้เกียจเดินข้ามถนน ลูกเดือกำลังลูกเล็กๆ ต้นเดือป่า เต็มต้นเลย นี่ลูกเล็ก อุ๊ย มีกระรอกเนี่ย กระรอกอยู่ห้อยหนอยู่ตรงนู้น ห้อยหัว ห้อยหัว ทันไหม ทันไหม นี่ ห้อยหัวตรงเตงเลย กินสบายทำไมไม่ตั้งกินเลยเนาะ ต้องทำไมต้องห้อยหัวตรงเตงด้วยอะ มีเยอะนะ ตรงนี้มีเยอะ ว่าก็ไม่ได้ไปอยู่ตรงนู้นเฉยเลย ไม่ดูเธอละ ทางนี้ใกล้ทางออกแล้วค่ะ ข้างทางข้างหน้านี้เลี้ยวซ้ายก็จะเป็นทางออก ไปหารถเมล์ อยู่ข้างในนี้แดดแดดน้อยนะคะ เพราะว่ามีต้นไม้ เมื่อกี้เจอจิ้งเหลน ตัวตัวสีเข้ม แต่เขาไม่ให้ถ่ายค่ะ รีบวิ่งหนีเลย ยังไม่ได้ทำอะไรเขาหนีก่อนเลย ตรงนี้ที่ขาเลาะขึ้นจากเขามานะคะ ทางซ้ายมือแล้วขาเลาะเดินขึ้นทางนี้ค่ะ เดินขึ้นทางนี้ก็ไปเจอเจ้ากระลังอยู่ข้างบนนะคะ ข้างหน้านู้นก็ไปได้นะคะ แต่ขาเลาะไม่ได้เดินทางนั้น นี่ก็เป็นทางออกเดี๋ยวขาเลาะก็จะออกทางนี้ค่ะ เมื่อกี้เห็นอะไรไม่รู้ดุ่มๆอยู่ข้างหน้า ลองไปดูว่ามีอะไรไหม เหมือนจิ้งเหลน สงสัยจะจิ้งเหลนหาไม่เจอแล้วค่ะ ตรงนี้ก็จะเดินกลับบ้านแล้วนะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้ค่ะ เราก็จบแค่นี้ก่อนนะคะ ได้เวลากลับบ้านแล้วค่ะ จะได้ไปตามหาเพื่อนๆกันนะคะ เมื่อเช้า มาให้กำลังใจกันเยอะแยะเลย ยังไม่ได้ไปหาใครสักคนนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ ขอตัวกลับบ้านก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ